วันนี้วันที่
19
19
ตุลา
ตุลา
64 เวลา 7 โมง มุ่งหน้าไปเชียงใหม่ ตอนนี้ถึงอินบุรีแล้ว
ดูนะครับ สภาพอากาศนะครับ
ข้างหน้าเป็นไงครับ
ท้องฟ้าเต็มไปด้วยก้อนเมฆ
กรมอุตุเป็นน้ำเยิ้มเลยครับ
ตกแน่
ตกแน่ สิงห์บุรีก็รอรับน้องน้ำ
อันนี้ใครคะ
น้องใบเตย น้องใบเตยทำอะไรอยู่อะ
ดูการ์ตูน
ดูการ์ตูนเรื่องอะไร
อายทำไม
พอก่อน เดี๋ยวตัดต่อ
ว่าทนไม่ได้แล้ว พ่อจะต้อง
ตอนนี้เราวิ่งที่สายเอเชียอยู่นะครับ
ช่วงไหนเนี่ย
เดี๋ยว
ดาบแห่งพลัง
ไหล่ทาง
ไหล่ทาง
ซ้ายขวาวิ่งไม่ได้เลย
ไปเส้นไปชัยนาทอะ
เอาละ พอได้แล้ว
ถนนสายเอเชียครับ สองข้างทางมีแต่น้ำขัง
เป็นร่อง ที่ไหน
แล้วขอโทษเจ้าหญิง
ถนนวิ่งได้เลนกลาง เพราะน้ำไม่ขัง สองเลนซ้ายขวาน้ำจะขัง
ไม่เห็นได้ยินเลยฮะ เดี๋ยวขอประทานอภัยเจ้าหญิงเซเลนี
อันนี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย
นั่นน่ะลูกสาวข้าเหมือนแม่
นี่เลนกลาง น้ำไม่ขังนะคะ เลนกลาง
ดาบนี้ดูเบามาก ทุกอย่าง
ช่วงไหน ท่าน้ำอ้อยเปล่า
เป็นดาบวิเศษนะ มันฝังอยู่ในหินนั้นมาหลายปีแล้ว
ถ่ายไปเรื่อยๆ
ดึงมันออกมา ถูกแล้วสหาย
น่าจะเป็นท่าน้ำอ้อย หอพัก ครัวอาม่า ปตท. อะไรอ่ะ
ปตท. 1480 ข้างหน้าแยกชัยนาทแล้ว
แยกน้ำอ้อยป่ะ รถวิ่งไม่ได้เลย โอ้ เละ
รถวิ่งได้เลนกลางนะคะ เลนซ้ายกับเลนขวาน้ำขังมาก
ต้องเห็นด้วยกับเจ้าอะลูก
ถนนมันหมดสภาพ
ข้อแม้อะไรดีคะ
ถ้าเธอกล้าหาญและเป็นคนจริงใจ เขาจะไปกับเจ้านะ
เข้าเขตอะไรเนี่ย อุทัย
เดี๋ยวดูป้ายก่อน
อุทัย แสดงว่าถึงท่าน้ำอ้อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทัย
ถนนเละเลย ไปถึงไหนเนี่ย
ความสะดวก แน่ใจนะว่าไม่ลืมอะไร
น่าจะเป็นท่าน้ำอ้อยจริง
ท่านพ่อเราต้องพาเบกาเมสไปด้วยจริงๆ เหรอ
น้องชายเจ้าจะยังเด็กแต่สักวันหนึ่งเขาจะโต
มโนรมนี่แหละท่าอ้อย
แว่นตัวเล็กๆ ที่ฉันรัก
ตั้งแต่ชัยนาทมาเลย เละเลยถนน
เชื่อใจผมได้ฮะ
ฝากดูด้วยนะ ไม่รู้ว่าแก๊งรถตู้จับไปหรือเปล่า
เอาละ พอละ
ได้ ไปกันเถอะ เฮ้ย
ช่วงนี้เวช่วงบ่ายโมง ลงจากขุนตาลมาสัก 5 นาทีละ ก็เดี๋ยวจะแวะของฝากลำพูนหน่อย ไปเยี่ยมอาจารย์ <laughs> ยังไม่มีของฝากมา อาจารย์รอแป๊บ
มีฝนตกนะคะ ยังมีฝนตกอยู่ เพิ่งจะมาเจอตรงทางลงดอยขุนตาลนี่ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะ
เหมือนกรมอุตุว่าประมาณ 30% นะ
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข